เอาละครับต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเมื่อครั้งที่วันทั้ง5นะครับไปเรียบร้อยแล้ววันนี้มาต่อเรื่องของมโนทวารนะครับ มโนทวารนี้โดยทั่วรู้อารมณ์ต่อจากทางทวารทั้ง5นะครับซึ่ง การรับรู้อารมณ์ทางใจครับประเภทอารมณ์จากทวารทั้ง5แล้วก็ลงมาสู่ใจเพื่อเปลี่ยน สภาพของอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะให้เป็นบัญญัติขึ้นมา เพื่อรู้เรื่องราวในการอันนี้เขาเรียกว่า ตถนุวัติกะมโนทวารวิถีนะครับไม่ต้องจำชื่อก็ได้เรียกว่าเป็นวิถีที่เชื่อมโยง เขาเรียกว่าอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์สู่บัญญัติเพื่อให้สื่อสารกันเข้าใจ แต่ก็มีมโนทวารวิถีอีกประเภทหนึ่ง เป็นมโนทวารวิถีที่เกิดขึ้นโดยตรงเขาเรียกว่าสุทธมโนทวารวิถีเกิดในขณะที่ เราคิดถึงเรื่องราวอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างโดยไม่ได้อาศัยทวารทั้งห้าเลยนะครับ ดังนั้นในมโนทวารวิถีนี้ จัดว่าเป็นด่านใหญ่ของ การทำกุศลและอกุศลทั้งหลายนี่แหละก็คือเจตนาที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจทวารทั้งห้าข้างต้นนะครับ ยังไม่สามารถจะสำเร็จเป็นกายกรรมวจีกรรมได้ นะครับเพราะว่า ตัวเจตนาเนี่ยจะมีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับค่อนข้างอ่อน แล้วก็ไม่สามารถที่จะ สำเร็จ การกระทำให้เกิดกายทุจริตกายสุจริตหรือวจีทุจริตวจีสุจริตได้นะครับต้องอาศัย การเกิดขึ้น ที่เป็นชวนะทางมโนทวารเท่านั้นจึงจะสำเร็จกายกรรมวจีกรรมนะครับ นั้น หรือแม้ในกรณีที่เจตนาของทางมโนทวารโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นกุศลหรืออกุศลที่มีกำลังมากนะครับ ดังนั้น มโนทวารจึงมีอานุภาพมากกว่าทวารทั้งห้าใน ทวารห้ามีกำลังน้อยกว่าเพราะว่าตัวประตูเปิดรับอารมณ์เขาเป็นประสาทตาประสาทหูเป็นต้น ส่วนมโนทวารนะครับตัวประตูเปิดรับอารมณ์เป็นนามธรรมเป็นภวังคจิตนะครับ จึงมีกำลังในอานุภาพมากกว่าทางปัญจทวารนั้น การเกิดขึ้นของกุศลทางกายกรรมบ้างวจีกรรมบ้างมโนกรรมบ้างนะครับ ที่เป็นกุศลก็เกิดขึ้นทางมโนทวาร เกิดขึ้นทางมโนทวารนี้แหละที่สามารถจะสำเร็จเป็นกรรมบท นะครับนำสู่ทุกขติหรือสุขนั้นการเจริญวิปัสสนานะครับท่านบอกว่า ชัญญะเนี่ยจะเกิดทางมโนทวารอยู่เสมอนะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ถึงอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ทั้งหลายก็คือจิตเจตสิกรูปเหล่านี้นะครับหรือบัญญัติทั้งสิ้น ที่พระอรรถกถาอุปมาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าอาการของธรรมนั้นเป็นสำคัญ แต่ในเรื่องของไซอิ๋วนี้นะครับการอุปมาต่างออกไป โดยจับเอาลักษณะพิเศษของ นะครับของธรรมของทวารนั้นๆมากล่าวขึ้นนะครับที่บอกว่า ตาเปรียบเหมือนงูนะครับเพราะงู จะจับเหยื่อต้องใช้ตาจ้องแล้วก็สะกดให้เหยื่อนั่นแหละตกอยู่ในอำนาจไม่กล้าวิ่งหนีไปไหนเลยนะครับส่วนหู ดีเพราะว่านกอินทรีเนี่ยเป็นนกใหญ่ที่สามารถโผบินไปในท้องฟ้า การได้ยินเสียงก็ต้องอาศัยอากาศช่องว่างอากาศนี่แหละไม่อาจจะผ่านทะลุกำแพงทึบได้นะครับ ส่วนคานะจมูกเปรียบเหมือนเจ้าราชสีห์ เพราะความสง่างามของราชสีห์อยู่ที่จมูกนะครับแล้วก็ ในศาสตร์ของโง่คนที่มี จมูกลักษณะเหมือนสิงโตเขาเรียกจมูกสิงถือว่าเป็นผู้มีลักษณะส่วนลิ้นนะครับชิวหาเปรียบเหมือนเจ้าค่าง เพราะว่าเจ้าค่างนะครับค่างก็คล้ายๆลิงนั่นแหละย่อมโหยหา ถึงอาหารเปรียบแสวงหารสชาติของอาหารที่อร่อยอร่อย ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเพื่อทำให้อาหารนั้นน่ะ มาหล่อเลี้ยงชีวิตให้เป็นไปได้ ส่วนกายนะครับหมีนี่แหละนะครับเพราะเจ้าหมี มีนิสัยชอบถูไถกับร่างกายนี่แหละที่ชอบรับรู้ความเย็นความร้อนอ่อนแข็ง เมื่อได้มีโอกาสกระทบกับสัมผัสทั้งหลาย ส่วนมโนทวารนะครับทวารใจเปรียบเหมือนจอมมารกระทิงนะครับเพราะจอมมารกระทิงนี้อึดอดทนนะครับ เป็นช่องทางให้จิตรับรู้อารมณ์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับแล้วก็การรับรู้ทางใจ มีสมรรถนะมากกว่าการรับรู้อารมณ์ทางทวารทั้งห้าดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ใจเนี่ยนะครับยังมีความสามารถนะครับนอกจากสามารถจะระลึกนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆธรรมารมณ์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตและก็ ธรรมที่เป็นการวิมุตติคือไม่เกิดไม่ดับได้ด้วยนะครับ ดังนั้น อันนี้ครับ ดังนั้น นอกจากใจจะรับรู้ด้วยใจเองด้วยการนึกคิดเองนะครับบางครั้งก็ไปรับรู้ ภาพนะครับรับรู้ต่อจากทวารทั้งห้าดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะ หลากหลายมากเลยโดยเฉพาะทางมโนทวารนะครับ <coughs> มีความอึดอดทนเนี่ยเพราะว่ามีการรู้อารมณ์แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับอารมณ์ตลอดชั่วชีวิตหรือเรียกว่าตลอดชั่วสังสารวัฏก็ได้นะครับยกเว้น กรณีที่ บุคคลนั้นไปเกิดเป็นอสัญญาสัตตาพรหมนะครับก็จะหยุดการรับรู้อารมณ์ไปชั่ว500มหากัปนะครับพอ หมดอายุขัยจากอสัญญาสัตตาพรหมกลับมาเกิดในกามสุคติภูมิก็เกิดการรับรู้อารมณ์ได้ต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนเลย บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะจิตหยุดการรับรู้อารมณ์ก็มีไม่ใช่หรือ เช่นตอนหลับสนิทนี่แหละนะครับท่านก็บอกว่า แม้แต่เราหลับสนิทนะครับ จิตก็ยังรับรู้อารมณ์อยู่ดีแหละนะครับ ก็คือเส้นบอกว่าขณะใดที่จิตเราลงสู่ภวังค์ไม่ได้รับอารมณ์ใหม่ขณะนั้นจิตก็ชม กรรมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ซึ่ง เป็นอารมณ์ประจำตัวที่รับมาจากก่อนตายในชาติที่แล้วนั่นแหละนะครับ ดังนั้นจิตพูดแบบ ชาวบ้านนะครับแทบจะไม่มีเวลาหยุดทำงานเลยเนาะนะครับแต่ว่ามีอุปมาไว้นะครับอันนี้ผมอุปมาเองเนาะการหยุดทำงานของจิตจะมีอยู่3กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับเปรียบเหมือนการลากิจนะครับลากิจชั่วคราว ก็จะหยุดช่วงเวลาสั้นๆนะครับอันนี้เกิดกรณีไหน เกิดกรณีที่พระอรหันต์เนี่ยท่านเข้านิโรธสมาบัตินะครับ จิตของท่านก็จะหยุดทำงานช่วงเวลาไม่เกิน7วันนะครับอาจจะหลายชั่วโมงวันสองวันจิตก็จะหยุดทำงาน เปรียบก็อุปมาเหมือนลากิจนั่นแหละนะครับ ประการที่สอง ลาพักร้อนนะครับ ลาพักร้อนอุปมาเหมือนอะไรนะครับก็คือการที่บุคคลนั้นไปเกิดเป็นอสัญญสัตตาพรหมนะครับซึ่ง การไปเกิดเป็นอสัญญสัตตาพรหมเนี่ยมีแต่รูปไปเกิดนะครับเพราะเขาไม่ปรารถนาจิตเขาเห็นว่าจิตเป็นของน่ารังเกียจนะครับเขาก็เลยทำรูปปัญจมฌานรูปฌานห้าเห็นเป็นอารมณ์นะครับแล้วก็ ทำสัญญาวิราคะไม่ปรารถนาที่จะมีจิตนะครับพอเขาตายปุ๊บก็เลยไปเกิดเป็นอสัญญสัตตาพรหมเหมือนรูปปั้นไปตั้งอยู่อย่างนั้นแหละ500มหากัปนะครับดังนั้น การหยุดทำงานของจิตยาวถึง500มหากัปเปรียบเหมือนการลาพักร้อนก็จะลาได้ยาวๆนะครับ กรณีที่3นะครับจิตจะหยุดทำงานแบบถาวรเลยนะครับอุปมาเหมือน เกษียณอายุแล้วนะครับก็คือหลังจากพระอรหันต์ จุติหรือปรินิพพานไปแล้วเนี่ยจิตจะหยุดการทำงานอย่างถาวรเลยนะครับเหมือนกับ ผู้ที่เกษียณราชการแล้วไม่ต้องทำงานอะไรอีกต่อไปหยุดการทำงานของจิต3ประเภทนะครับ ยังมีข้อน่าสังเกตอีกว่าไอ้ตัวจมูกลิ้นกายนะครับเป็นเพียงอ๋องนะครับเป็นเพียงอ๋องสีเจ้าข้างเจ้าหมีไม่ถึงกับเป็นจอมมารนะครับเพราะว่า ทั้งสามทวารนี้มีอานุภาพไม่เท่ากับสามอย่างที่เหลือคือไม่เท่ากับทางตาทางหูและทางใจนะครับที่เรียกว่าเป็นจอมมารงูจอมมารนกอินทรีหรือจอมมารกระทิงเพราะว่าจอมมารย่อมมีกำลังมีอิทธิพลมากกว่านะครับมากกว่า ดังนั้น ในการที่จะเจริญวิปัสสนาปัญญาให้เกิดขึ้นนะครับ จะต้องอาศัยทวารทั้งหกเหล่านี้ เพื่อเข้าไปรู้อารมณ์ทั้งหก ดังนั้นหงอคง จึงมี จอมมารนะครับหรือว่าพวกเจ้าทั้งหลายทั้งหกนี้แหละเป็นสหาย แต่ สำหรับผู้ที่มีปัญญาน้อยนะครับก็ไม่สามารถจะถือเอา อายตนะภายในฐานได้นะครับยาขึ้นมาพิจารณาตัณหา72ในธรรมต่างๆนะครับทางช่องทางทั้ง6นี้แหละ ก็เปรียบเหมือนที่หงอคงแปลงกายเป็น72อย่างที่แสดงไปแล้วนะครับ ก็ด้วยอาศัย ช่องทางทางทวารทั้ง6นี้แหละนะครับซึ่งช่องทางทั้ง6นี้จึงเปรียบเหมือนว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานของกามาวจรครับหรือเรียกว่ากุศลญาณสัมปยุตนั่นแหละ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ทวารทั้ง6จะมีคุณูปการแก่การเจริญปัญญาต่อไปแต่ทวารทั้ง6ซึ่งเป็นสหายของหงอคงในตอนนี้ ได้ชื่อว่ายังเป็นมารนะครับยังเป็นมารและเป็นจอมมารทั้งนั้น เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้นำมาซึ่งปัญญาแต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อไหร่เขาจะทำให้เกิดอกุศลได้นะครับด้วยอำนาจของตัณหาและทิฏฐิ มาถึงตรงนี้นะผู้ใดที่เคยปฏิบัติมาบ้างแล้วนะครับจะรู้สึก คุ้นเคยกับทวารทั้งหกมากขึ้น รู้ว่าทวารหกนี้เป็นช่องทำสู่การเจริญวิไม่เหมือนกับการเจริญสมถะที่จับนิ่งอยู่กับอารมณ์นิมิตอย่างเดียว เอาละครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งหลังจากหงอคงเลี้ยงฉลองอยู่กับสหายทั้งหกนะครับหลังจากส่งสหายทั้งหกกลับไปแล้ว นะครับตัวหงอคง นะครับก็ได้ร่มไม้เย็นสบายก็หลับไปนะครับหลับไป แล้วหงอคงก็ฝันว่า มียมทูตมาจับตัวไป เพื่อนำตัวไปยังนรกโดยบอกว่า หงอคงเจ้าหมดอายุไขแล้ว คุณอรพินปิดไมค์ให้หน่อยครับคุณอรพิน ปิดไมค์ให้หน่อยครับ นะครับ บอกว่าหงอคงหมดอายุไขแล้วแต่หงอคงไม่บองนี้แหละ หวดนะครับไปยังยมทูตนั้นจนกระจัดกระจาย นะครับลงไปอาละวาดในนรกต่อเลยนะครับแหมร้ายกาจจริงๆยมพบาลทั้ง10นะครับผู้ดูแลนรก10ขุม ต้องออกมาพบนะครับหงอคงก็พูดว่า ตัวเราได้บวชรักษาศีลเจริญกุศลภาวนา รู้ธรรมวิเศษข้ามพ้นจากภพทั้งสามแล้ว อายุเราก็ยืนยาวเสมอด้วยฟ้าและดิน เราอยู่เหนือธาตุห้า ทำไมเจ้าจึงใช้คนมาจับเรา นะครับพญายมราชก็เอาบัญชีรายชื่อของสัตว์ที่เกิดตายมาให้หงอคงดูก็ปรากฏว่าพบชื่อของหงอคงว่ามีอายุอยู่ได้342ปี นะครับหงอคงเห็นดังนั้นจึงหยิบเอาพู่กันจุ่มน้ำหมึกแล้วก็มาป้ายชื่อของตน ที่เป็นวานรทั้งหมดนั้นทิ้งแล้วก็พูดว่า ตั้งแต่นี้ไปเราไม่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของใดของผู้ใดทั้งสิ้นในโลกนี้นะครับก็คือไอ้ขีดค่ามีอายุแค่เพียง342ปีนี้นะครับ พอทำเสร็จนะครับหงอคงก็กลับ พวกพญายมบาล นะครับไม่กล้าที่จะเข้าใกล้หงอคงนะครับแต่พอหงอคงกลับไปแล้ว ก็ได้ชวนกันทำฎีกาเพื่อร้องเรียนต่อเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ พอหงอคงเดินทางกลับ ก็ไปสะดุดเถาวัลย์ จึงตื่นขึ้นมาจากฝันนะครับอันนี้เป็นความฝันเนาะขนาดฝันยังลงไปอาละวาดในนรกเลยนะครับ ก็จึงเล่าให้เหล่าบริวารฟังแล้วก็บอกว่า จากนี้ไปพวกเราไม่ต้องอยู่ในบังคับบัญชาของพญายมราชอีกแล้วนะครับพวกเราจะอยู่เป็นอมตะประมาณนี้เนาะ เหล่าบริวารก็พากันดีใจ ฝ่ายทางเจ้ามังกรทะเลตะวันออกนะครับ เมื่อถูกหงอคง เบียดเบียนเอาซะเยอะนะครับก็ได้เข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ถวายฎีกาเรื่องที่หงอคงบังคับขออาวุธและเครื่องประดับจากตน ส่วนพญายมบาลนะครับก็ถวายฎีกาเรื่องที่หงอคงมาทำลายบัญชีรายชื่อนะครับ ไทแปะกิมแชนะครับภาษาอันนี้เป็น ภาษาจีนนะครับก็ภาษาไทยก็เรียกว่าดาวกัลปพฤกษ์นั่นแหละนะครับเป็นเทวดาอีกตนหนึ่งหงอคงนะครับให้เรียกว่าหงอคง จึงถือสารลงมาเชิญให้หงอคงขึ้นไปบนสวรรค์นะครับ อันนี้หมายถึง ปฏิบัติเพื่อเจริญปัญญาแม้จะพอมีปัญญาพื้นฐานพอสมควรนะครับแต่ กิเลสอำนาจของกิเลสก็ยังสามารถเข้ามาครอบงำจิตได้เป็นบางครั้งบางคราวอยู่นะครับก็ทำให้ บางครั้งเรายังมัวเมาอยู่กับตัณหาพอใจอยากได้หรือบางครั้งเราก็ยังเกิดทิฏฐิ ยึดสันหรือบางครั้งก็มีมานะเป็นเรานี่แหละ ดังนั้น หงอคงจึงเข้าใจผิดนะครับ หงอคงจึงมีความเข้าใจผิดเพียงเท่านี้ ก็คิดว่าตัวเองได้ทำวิเศษแล้วคิดว่าตัวเองข้ามพ้นคิดว่าตัวเองบรรลุอะไรอันนี้ ก็คือ การอบรมปัญญาที่ผ่านมาถึงจุดนี้นะครับ เข้าไปรู้ถึงธรรมวิเศษที่จะเป็นไปให้ถึงกามาวจรกุศลรูปาวจร หรืออรูปาวจรกุศล ก็ย่อมได้นะครับ จึงเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยบรรลุโลกุตตรธรรมแล้วนะครับหรือในอีกในหนึ่งนะครับ การปฏิบัติของหงอคงเนี่ยอาจจะปฏิบัติถึงขั้นอุทยพยญาณอย่างอ่อนนะครับเมื่อถูกวิปัสสนูปกิเลสครอบงำจึงเข้าใจว่าตัวเองนะครับ และหงอคงก็ยังเข้าใจผิดว่าตนนั้นปราศจากธาตุขันธ์ทั้งห้า มีอายุยืนยาวเสมอฟ้าดินก็คือเข้าใจว่าตัวเองเป็นอมตะ เพราะตัวเองเป็นจิตเป็นธรรม นะครับสิ่งที่แตกสลายได้มีแต่รูปธรรมที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุธาตุดิน เตโชธาตุธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมแล้วก็อาโปธาตุธาตุน้ำแล้วก็บวก ก็คือ หงอคงสำคัญผิดว่า ร่างกายนั่นแหละไม่เที่ยงเพราะว่ามีโอกาสที่จะแตกสลายได้แต่จิตของตนน่ะเที่ยงนะครับ แม้ร่างกายจะแตกสลายในภพนี้แต่จิต ก็ยังยั่งยืนสืบต่อไปในภพต่อๆไปได้อีกนะครับ ในส่วนนี้ ในทาง พระสูตรท่านมีแสดงไว้นะครับ เรียกว่าชีวอัตตะนะครับชีวอัตตะเข้าใจว่าในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มีตัวชีวอัตตะที่เที่ยงเป็นอมตะไม่ตายนะครับเวลาสัตว์ตายจะมีแต่รูปร่างกายเท่านั้นที่ตายแต่ตัวชีจากร่างนี้ไปหาร่างใหม่ ไปเรื่อยแล้วก็ไม่เคยเกิดไม่เคยตายอันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกับความเข้าใจผิดของหงอคงที่เข้าใจว่า ตัวเองเนี่ยเที่ยงเพราะตัวเองเป็นจิตนะครับ ดังนั้น ความเห็นผิดว่าจิตนั้นเที่ยงยั่งยืนอย่างที่หงอคงเข้าใจ นะครับเป็นความเห็นผิดชนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นจริงแล้วจิตนั้นเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็จิตในภพในจิตที่อยู่ในภพเก่านะครับ แต่ว่าเป็นจิตที่สืบต่อจากจุติจิตของภพเก่าที่ดับไปแล้ว แม้จิตที่เราเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับก็ไม่ใช่จิตดวงเดิมนั่นแหละเป็นจิตคนละอย่างนะครับเช่น จิตขณะเห็นดับไปแล้วนะก็เปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจิตนึกคิดต่างๆความเข้าใจผิดของงอคงนี้เป็นความเห็นผิด ชนิดที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิเป็นความเห็นผิดว่าเที่ยง ดังนั้นความเห็นผิดอย่างนี้ยังมีอยู่กับจิตของผู้ที่เรียนรู้ปรมัตถธรรมใหม่ๆจึงเข้าใจว่าจิตเนี่ยเป็นอมตะไม่ตายนะครับหรือแม้แต่ภิกษุหลายรูป ก็เข้าใจว่าจิตนั้นน่ะเที่ยงเป็นอมตะ ดังนั้น ยมพบาลของจีนมีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามีนรกทั้ง10ขุมนะครับ อันนี้ก็มีการแสดงไว้นะครับ ส่วนใน พระไตรปิฎกนะครับมีแสดงนรกโอ้มากมายเลยมีมหานรกนะครับมีอุสธนรกมียมโลกนรกแล้วก็มีมากมายเลยนะครับ รายละเอียดยังมีต่ออีกมากมายเลยนะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับส่วนที่เหลือไปรับฟังต่อในวันจันทร์หน้ากันนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆนะครับโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 0867508338 นะครับแล้วก็ เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนี้นะครับพบกันที่มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนะครับเลือกเรียนชั้นที่ท่าน นะครับสนใจนะครับสำหรับผู้มาใหม่แนะนำให้เรียนชั้นจุลตรีนะครับวันเสาร์อาจารย์สุริรัตน์นะครับเป็นผู้สอนวันอาทิตย์อาจารย์นันทิดาเป็นผู้บรรยายนะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ